ผมยันน้ำเมาแล้วก็เห็นนั่น
ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆ MFC นะครับวันนี้ผม KaymanShow นะครับแล้วก็ทีมงานของ AFC นะฮะตอนนี้มา วันนี้เรามีภารกิจนะครับผม
ปิดแมสนะครับ
ครับปิดแมสนะฮะส่งมอบ
ลงศพนะครับ
โลงศพนะครับให้กับทางกู้ภัยทั้งสองที่นะครับคือที่หนึ่งคือ กู้ภัยอมรินทร์นะฮะและที่แผ่นที่สองคือกู้ภัยลำปางนะครับผม
ปาก
ก็เรามีนัดกันตอนบ่ายโมงนะฮะตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณสัก15 นาทีนะฮะก็
ทีมงานแอดมินแล้วก็แบบมาก่อนเวลานะครับเพื่อที่จะกระชับประสานงานต่างๆนะฮะอีกอย่างหนึงคือวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่4เดือนอะไรก็
อ้าว1 กรกฎาคมดิพี่
ลืมแบบ <laughs> ก็พอดีแบบก็มาพบเจออีกครั้งครับแม้สถานการณ์โควิดเราต้องช่วยกันดูแลนะครับปิดแมสออกจากบ้านไหนก็
ถุงยางอนามัยด้วย
ดูแลกันด้วยนะครับ อย่าไปทำไมขัดรถเหรอ
<laughs> ก็ตอนนี้มีคุณนนทิลักษณ์นะฮะ แล้วก็นนทิลักษณ์ครับผม มูเนนะครับ แล้วก็แฟนมูเน ครับ แล้วก็ ป้าเอนะฮะ ก็รอได้ระยะแล้ว อีกสักแป๊บหนึ่ง อีกสักแป๊บหนึ่งคงมากันครบถ้วน
โอ้เต้นแรก
ครับ ก็คนบ้าคงแบบมาแล้วนะฮะพี่เนนะฮะไม่รู้แม่งอยู่สถาบันไหนรู้ทั้งสนามบินนะฮะเป็นทั้งตำรวจทหารสวัสดีครับผมคุณเนกุมาลาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมาสายนะเนี่ย มาถึงบ่ายโมงเลยมาถึงบ่ายโมงนะฮะดูนะฮะดูเองนะฮะ ครับสวัสดีครับคุณเติ้ลสวัสดีครับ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  สวัสดีครับคุณกฤษณาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้สมาชิกเพิ่มมาอีกคนครับคุณแคทนะฮะคุณแคทตยาอังกฤษนะฮะเย้ ตัวอาจจะเตี้ยกว่าตัวจริงเล็กน้อยในภาพ ขาจะสั้นกว่าอันนั้นเป็น มันเป็น
น้องว่าหอมลง
มุมกล้อง มันเป็นมุมกล้อง <laughs> มันเป็นมุมกล้องครับก็มาอีกคนแล้วนะฮะผมมาอีกคนแล้วครับผมพี่บอยนะฮะ มาแล้วครับ อันก็ ครับก็ตอนนี้สมาชิกนะฮะก็คงจะมาครบหมดแล้วนะครับผมหรือครบไม่ครบไม่รู้ว่าผมก็จะบริจาคแล้วไอ้ผมก็จะ ทำภารกิจละนะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบครับของสมาชิกของเรานะฮะ ก็ครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วง รวมตัวนะครับผมเราจะส่งมอบโลงศพกันแล้วนะฮะสำหรับ ทางกู้ภัยอมรินทร์นะฮะผม มาแล้วมารออะไรอ่ะมาเลย มอบแล้วมอบแล้ว ครับก็ตอนนี้ทาง AFC นะครับของเรา ได้บริจาคโลงศพ ไปสิ้นสุดจนหนึ่งที่แล้วนะฮะ อ๋อเขาได้ถามไม่ได้ถ่ายเลย
ใช่หมายถึงว่า ตอนที่
ส่งมอบเหรอ ก็ ตอนนี้ก็ทีมเราก็กำลัง เคลื่อนพลนะครับผมขึ้นรถกันหมดแล้ว